สวัสดีครับ เราอยู่กับเซียนบอลต่อแหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆแบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี ห้า คู่ สาม ลีกครับ คู่แรกวูล์ฟแฮมป์ตันพบกับสเปอร์ สเปอร์หลุดแพ้ไปเพียงเกมเดียวเท่านั้นตลอด สิบ เกมลีกที่ผ่านมา แม้เกมนี้จะต้องบุกไปเยือนไม่มีอะไรให้เป็นห่วงด้วยขุมกำลังที่มีดีกว่าฟันธงสเปอร์เจอชัย คู่ที่สองอาร์เซน่อลพบกับเบิร์นลี่ย์อาร์เซน่อลมีผลงานเกมเหย้าที่ยอดเยี่ยมด้วยสถิติไร้พ่ายหลายนัดติดทุกรายการ ขณะที่เบิร์นลี่ย์แพ้รวด ห้า นัดติดทุกรายการคาดเกมนี้อาร์เซน่อลกอดชัย คู่ที่สามบอร์นมัธพบกับนิวคาสเซิ่ลบอร์นมัธผลงานย่ำแย่สุดๆในช่วงหลังที่ผ่านมาต่างจากนิวคาสเซิ่ลที่แนวรุกดุดันกันสุดๆอีกทั้งขุมกำลังที่เหนือกว่าคาดเกมนี้นิวคาสเซิ่ลไม่แพ้ชัวร์ คู่ที่สี่บาเยิร์น มิวนิคพบกับไฮเดนเฮนไฮเดนเฮนผลงานย่ำแย่สุดๆหลังเก็บชัยได้เพียงเกมเดียวตลอด หก เกมท้ายที่ผ่านมาทุกรายการเห็นถึงแนวรับที่ละหลวมส่วนเจ้าถิ่นบาเยิร์น มิวนิคฟอร์มเดือดดันกันสุดๆหลังไม่แพ้ใครจาก สิบ เกมลีกท้ายสุดฟันธงบาเยิร์น มิวนิคกินเต็ม คู่ที่ห้ายูเวนตุสพบกับกาญารี่กาญารี่ฟอร์มกลับยังไม่แน่นอนแถมเกมนี้ยังต้องออกไปเล่นนอกถิ่นยิ่งหนักเข้าไปใหญ่ต่างจากยูเวนตุสชนะห้าเสมอหนึ่งจากหกเกมลีกท้ายสุดฉะนั้นเกมนี้ยูเวนตุสดูเดือด ห้าคู่นี้มั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ปสามสักสองอันดูครับอันแรกครับตัวนี้มั่นใจได้เลยส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับเห็นต่างหรือเห็นด้วยยังไงสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องเซียนบอลต่อด้วยนะครับฝากกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ